ใครที่กำลังเป็นสิวอยู่นะครับไม่หายสักทีนะฮะโดยเฉพาะสิวบริเวณแก้มทั้งสองข้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุส่วนหนึ่งก็คือคุณล้างหน้าสะอาดเกินไปครับ สงสัยใช่ไหมครับทำไมล้างหน้ายิ่งสะอาดยิ่งเป็นสิว สิวบริเวณแก้มเนี่ยนะครับเป็นสิวที่เกิดจากผิวแห้งครับพอผิวยิ่งแห้ง ผิวก็เป็นขุย พอมีขุย ขุยก็ไปอุดตันรูขุมขน แล้วก็พร้อมกันนี้เนี่ยเวลาผิวแห้งร่างกายก็พยายามจะเร่งผลิตไขมันขึ้นมานะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยรูขุมขนเนี่ยถูกอุดด้วยขุยของผิวจากผิวแห้งอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นสิวครับสิวแบบนี้เราเรียกว่าสิวผิวแห้งนะครับวิธีสังเกตก็คือมักจะเป็นบริเวณแก้มนะฮะซึ่งสิวแบบนี้นะครับเราต้องแก้ด้วยการให้ความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ไม่ควรล้างหน้าให้สะอาดเกินไปครับเพราะถ้าล้างหน้าสะอาดเกินไป ผิวก็จะยิ่งแห้ง ยิ่งสากขุยผิวก็ยิ่งมีปัญหาสิวก็ไม่จบสักทีนะครับผมมีใครเป็นบ้างครับ สิวผิวแห้งบริเวณแก้มนะครับลองเปลี่ยนวิธีล้างหน้าของคุณดูนะครับหรือถ้าใครไม่รู้ว่าจะล้างหน้ายังไงดีอยากจะปรึกษานะครับคอมเมนต์